กัดทางหน้านี้ตามมากัด สายวิ่งไปแล้ว เป็นช่อนอ่างเก็บน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น หมายเดิมนะครับผมหมายอ่าง เดิมๆนะครับเดินสะดวกนะครับหมายอ่างเก็บน้ำน้ำกำลังแห้งนะครับ ปลาช่อนก็ กัดไม่ยากเท่าไหร่ ได้ฝนด้วยนะครับใช้ หยดยางแก้คันนะครับเอ้ยไม่ใช่กบยางแก้คันจิ๋วนะครับผมนี่นะครับ กบยางแก้คันจิ๋วรุ่นเด็กตกปลานะครับผมกัดไม่ยากนะครับผมนี่ครับ ตีตรงมุมนี่นะครับ ไล่มาไล่มาแล้วก็กัดนะครับผม นี่ครับ กบยางแก้คันจิ๋วสีเขียวเลม่อนนะครับ ไล่มาก็ กระแทกกระแทกเหยื่อนิดๆนะครับผม ยั่วๆมันหน่อย ก็ได้ผลครับผมอ่ะฝากผลงานด้วยนะครับ กบยางแก้คันจิ๋วนะครับผมเด็กตกปลานะครับผม สุดยอดมากๆครับ